คุณคิดว่าค่ำคืนนี้เป็นเพียงงานเลี้ยงธรรมดา แต่เมื่อหัวหน้าประกาศไล่เธอกลางห้อง ทุกสายตาหันมาจับจ้อง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้ทุกคนแทบลืมหายใจเธอจะตอบอย่างไร ความลับที่ถูกซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิด แต่ยังไม่เกิดขึ้นเต็มที่เตรียมตัวรับแรงช็อกที่จะเปลี่ยนทุกชีวิตในห้องนี้ตลอดไป ร่างของฉันก้าวเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงของบริษัทด้วยหัวใจหนักอึ้ง เสียงดนตรีเบาๆและกลิ่นน้ำหอมผสมไวน์ลอยอวนแต่กลับไม่ช่วยให้ความกังวลในอกลดลงเลย ทุกสายตาหันมายังฉันราวกับรับรู้ความลับบางอย่างที่ฉันยังไม่รู้ ฉันยกแก้วน้ำขึ้นจิบ มือสั่นเล็กน้อยแม้พยายามซ่อน หัวหน้าแผนกเดินตรงเข้ามาหา ใบหน้าของเขาสงบนิ่งจนยากจะคาดเดาอารมณ์ เขาขอให้ฉันไปที่กลางเวที ทันทีที่ไฟสปอตไลท์ส่องลงมา ฉันรู้สึกเหมือนถูกเปลือยกลางฝูงชน เสียงซุบซิบลอยมาตามอากาศ ทุกคนกำลังรออะไรบางอย่างที่ฉันยังไม่พร้อมจะรับ หัวหน้าเอ่ยเสียงชัดเจน เขาประกาศว่าฉันถูกไล่ออกจากงาน ไม่มีการชี้แจง ไม่มีเวลาอธิบาย มีเพียงคำตัดสินที่ส่งลงมาเหมือนคมมีดกรีดผ่านกระดูกสันหลัง ร่างของฉันแข็งค้าง ความเจ็บแปลบไหลบ่าเข้ามา ไม่ใช่แค่เพราะถูกไล่ออก แต่เพราะเขาเลือกทำต่อหน้าทุกคน ในคืนที่ควรเป็นค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองของบริษัท เสียงหัวเราะเบาๆในหมู่คนบางกลุ่มเหมือนเข็มที่จิ้มลงกลางหัวใจ เพื่อนร่วมงานบางคนก้มหน้าหลบสายตา บางคนแอบยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายวิดีโอ ทุกความเคลื่อนไหวตอกย้ำว่าฉันกำลังถูกทำให้กลายเป็นตัวตลกบนเวทีนี้ ฉันสูดลมหายใจลึก ร่างกายสั่นแต่ในอกกลับเริ่มเกิดไฟบางอย่าง มันผลักฉันให้ก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่เพื่อปกป้องตำแหน่งของตัวเอง แต่เพื่อทวงศักดิ์ศรีที่ถูกฉีกทิ้งต่อหน้าผู้คนทั้งหมด ฉันส่งสายตากวาดมองผู้ชมทั้งห้อง สีหน้าของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความคาดหวัง บางคนอยากเห็นฉันร้องไห้ บางคนอยากเห็นฉันทรุดตัวลง บางคนคงหวังให้ฉันออกไปอย่างคนแพ้ หัวหน้าเริ่มเอ่ยประโยคถัดไป เขาบอกว่าการไล่ออกครั้งนี้เป็นเพื่อความเป็นมืออาชีพขององค์กร คำพูดนั้นทำให้ความเงียบในหัวฉันแตกกระจาย ฉันรู้ดีว่าความจริงไม่ใช่อย่างที่เขาพูด ฉันกำมือแน่น ยืนตัวตรง และตัดสินใจตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่นิ่งที่สุดเท่าที่หัวใจที่ร้าวของฉันจะทำได้ ฉันเอ่ยถามเขาด้วยประโยคที่ทำให้ทั้งห้องหยุดหายใจ เสียงดนตรีเงียบลงอย่างไม่ตั้งใจ ทุกคนหันมามองฉันราวกับกำลังรอฟังคำตัดสินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เป็นตัดสินจากฉัน คำถามของฉันไม่ใช่คำถามธรรมดา มันคือสิ่งที่ฉันเฝ้าเก็บงำมาหลายเดือน สิ่งที่ทุกคนในแผนกเคยสงสัย สิ่งที่หัวหน้าไม่เคยคาดคิดว่าจะถูกพูดกลางงานเลี้ยงนี้ ดวงตาของเขาเริ่มสั่น สีหน้าของคนในห้องเริ่มเปลี่ยน เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นรอบตัว แรงสั่นสะเทือนในอากาศทำให้ฉันรู้ว่าคำตอบของเขาอาจไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดเดาได้ ฉันยืนรอ หัวใจเต้นแรง ไม่มีสิ่งใดปกป้องฉันอีกแล้ว มีเพียงความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย และแววตาของทุกคนที่จ้องมาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ฉันไม่รู้ว่าคำตอบของเขาจะเปลี่ยนทุกอย่างไปในทางใด แต่ฉันรู้ว่าเส้นทางชีวิตของฉัน จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และในวินาทีนั้น ก่อนที่หัวหน้าจะเปิดปาก เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงที่ไม่ควรปรากฏในค่ำคืนนี้ และทำให้ทุกสายตาหันไปในทิศทางเดียวกันทันที เสียงนั้นเรียกความสนใจจากทุกคนในห้องทันที เป็นเสียงผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล เขาก้าวออกมาจากเงามืด แต่ไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่ยกมือขึ้นช้าๆราวกับต้องการให้ทุกคนเงียบสนิท หัวหน้าของฉันก้มหน้าลง สีหน้าของเขาครู่หนึ่งเปลี่ยนจากมั่นใจไปเป็นลังเล แต่เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาของเขาพยายามจับจ้องฉัน เหมือนรอให้ฉันพูดอะไรสักอย่างอีกครั้ง ฉันรู้สึกถึงความหน่วงในอากาศ เหมือนแรงดึงดูดที่จับฉันและเขาไว้ ผู้คนในห้องเริ่มกระซิบกระซาบ เสียงแก้วกระทบกันเบาๆ กลิ่นไวน์และน้ำหอมผสมกันจนหัวเริ่มมึนเล็กน้อย ฉันก้าวหนึ่งก้าวเข้าไปใกล้หัวหน้า แต่ก่อนที่ฉันจะเอ่ยประโยคต่อไป ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลยกมือขึ้นอีกครั้ง ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ แม้แต่หัวหน้าของฉันก็ยังชะงัก ร่างของฉันแข็งทื่อ ความเงียบเต็มห้อง มีเพียงเสียงหัวใจฉันที่ดังอยู่ในหูเอง ฉันพยายามเรียบเรียงคำพูดในใจ แต่ราวกับทุกถ้อยคำถูกดูดหายไปกับแรงดึงดูดของความเงียบ ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลก้าวช้าๆมาหยุดตรงกลางห้อง สายตาของเขาเรียบเฉยแต่แฝงความหนักแน่น ทุกคนในห้องเริ่มก้มหน้าหรือเงยตา แต่ไม่มีใครกล้าขยับ ฉันยกมือขึ้นเพียงเล็กน้อย เพื่อเตือนตัวเองว่าฉันยังมีเสียง ยังสามารถตัดสินใจได้ แต่ก่อนที่คำพูดนั้นจะหลุดจากริมฝีปาก เสียงโทรศัพท์หนึ่งดังขึ้น เบาแต่ชัดเจน จากกระเป๋าเอกสารของหัวหน้า เขารีบควานหา สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ร่างกายสั่นเล็กน้อย แต่ยังพยายามให้ทุกอย่างดูเป็นปกติ ผู้คนในห้องเริ่มมองหาแหล่งที่มาของเสียง ความสงสัยและความตึงเครียดค่อยๆไหลซึมไปทั่วทุกมุม ฉันพยายามจ้องตาหัวหน้า พยายามอ่านอารมณ์ที่เขาไม่อยากเปิดเผย และในวินาทีต่อมา ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง เสียงโทรศัพท์เงียบลงทันที แต่ความรู้สึกในอากาศยังคงหน่วง เหมือนรอคอยบางสิ่งที่จะเกิดขึ้น บางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาเสียงดัง ความตึงเครียดเหมือนสายไฟที่พันกันแน่น ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจ และรู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวในค่ำคืนนี้ จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งโดยไม่อาจย้อนกลับ หัวหน้าเริ่มยกมือ ราวกับกำลังจะเอ่ยคำตอบ แต่เขาหยุดกลางประโยค ดวงตาของเขาหันไปมองผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล เหมือนกำลังขอคำยืนยัน แต่ผู้จัดการกลับเพียงพยักหน้าเล็กน้อย ทุกสายตาจับจ้องไปที่ฉัน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นเป็นจังหวะ ปากของฉันเริ่มอ้า แต่คำพูดยังไม่หลุดออกมา เหมือนร่างกายต้องรอให้บางสิ่งเกิดก่อน ความเงียบในห้องยืดยาว ยาวจนสามารถได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน แม้แต่เด็กเสิร์ฟที่ยืนอยู่ด้านหลังก็เงียบสนิท ความตึงเครียดนี้เหมือนคลื่นซัดเข้ามาโดยไม่หยุด และแล้ว ทันใดนั้น ประตูทางออกด้านหลังถูกเปิดออกช้าๆ แสงไฟจากด้านนอกสาดเข้ามา เงาของใครบางคนทอดมายังพื้นห้อง ทุกคนหันไปมอง แต่ยังไม่มีใครเห็นหน้าอย่างชัดเจน หัวใจฉันเต้นแรง ฉันรู้ว่าผู้มาใหม่คือกุญแจของเหตุการณ์นี้ แต่ใครคือเขา หรือเธอ ฉันไม่อาจเดาได้ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ประตู ทุกลมหายใจหยุดชั่วขณะ แต่ใครบางคนที่ควรเปิดเผยตัวกลับยังไม่ก้าวเข้ามา ความตึงเครียดในห้องเพิ่มขึ้น และฉันรู้ดี ว่าเรื่องราวคืนนี้ยังไม่จบ แม้ทุกคนจะรอคอยบางสิ่ง บางสิ่งที่จะเปลี่ยนทุกชีวิต มันกลับไม่เกิดขึ้น และในความเงียบที่ยาวนานนั้น ทุกคนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในใจ เหมือนรอให้ระเบิดปะทุ แต่ระเบิดยังไม่เกิด และเราอยู่ตรงนั้น ทุกสายตาจ้องไปที่ประตู ทุกหัวใจลุ้นรอ และฉันรู้ว่าค่ำคืนนี้ ยังคงมีอะไรอีกมากที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ความเงียบในห้องเลี้ยงยังคงหนักอึ้ง เหมือนอากาศทั้งห้องถูกบีบอัดจนแทบหายใจไม่ออก ทุกสายตาไม่ละจากประตู และฉันรู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัว เหมือนลมร้อนจากไฟที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นกำลังลุกโชน หัวหน้าของฉันยืนนิ่ง สีหน้าซีดเผือด มือข้างหนึ่งกำแน่น อีกข้างสั่นราวกับพยายามควบคุมตัวเอง แต่แรงสั่นสะเทือนจากความตึงเครียดนั้นทำให้เขาแทบยืนไม่อยู่ ฉันก้าวอีกก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นเบาๆ แต่ทุกคนในห้องเหมือนได้ยินชัดเจน ทุกลมหายใจถูกกลืนหายไป ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงพูด แม้แต่ดนตรีเบาๆก็เหมือนถูกดูดหายไปกับความเงียบ ร่างเงาจากประตูเริ่มคืบคลานเข้ามาช้าๆ แต่ยังไม่เห็นหน้าชัดเจน เพียงแค่ทรงตัวและเงา ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นหลายเท่า เหมือนมีพลังบางอย่างกำลังครอบงำทั้งห้อง ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลยังคงยืนเฉย แต่ดวงตาของเขาไม่ละจากร่างนั้น เหมือนกำลังสื่อสารบางสิ่งโดยไม่ใช้คำพูด หัวหน้าของฉันเริ่มเหงื่อไหล สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปจากความมั่นใจ กลายเป็นความหวาดกลัวและความสับสน ฉันยืนตรง แต่ในใจรู้สึกเหมือนทุกเส้นประสาทตึงเครียด ร่างกายฉันสั่นเล็กน้อย แม้พยายามควบคุมเสียงหายใจ แต่ความตึงเครียดนั้นทำให้มันออกมาเป็นเสียงเบาๆที่ฉันได้ยินชัดเจน ผู้ร่วมงานบางคนเริ่มสะกดคำพูดของตัวเอง บางคนก้มหน้าลง แต่ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่เงาร่าง เหมือนทุกคนในห้องกลายเป็นเครื่องหมายคำถาม รอคอยคำตอบที่ไม่มีใครกล้าพูด และแล้ว แสงจากประตูสาดเข้ามาแรงขึ้นเล็กน้อย ร่างนั้นยืนตัวตรง แต่ยังคงไม่ก้าวเข้ามาเต็มตัว ฉันเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดบางอย่าง มือของเขาหรือเธอถือเอกสารบางอย่าง แต่ก็ยังปิดไว้ไม่ให้ใครเห็น หัวหน้าของฉันเริ่มสูดลมหายใจลึก ดวงตาเหลือบมองไปที่ฉัน เหมือนกำลังขอความช่วยเหลือ แต่ฉันไม่เคยเชื่อใจเขาอีกต่อไปแล้ว แรงกดดันในห้องเริ่มถาโถม ร่างกายฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงลง แต่ในอกกลับลุกโชน ไฟโกรธความไม่ยอมแพ้ และความอยากทวงคืนศักดิ์ศรี รวมตัวกันจนฉันยืนตรงได้แม้แรงสั่นสะเทือนจะรุนแรง ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลพยักหน้าอีกครั้ง เหมือนเป็นสัญญาณให้ร่างนั้นทำอะไรบางอย่าง แต่ร่างนั้นยังคงยืนนิ่ง ไม่ขยับไม่เอ่ยคำใด ความเงียบนี้ทำให้ทุกคนแทบกลั้นหายใจไม่อยู่ ฉันรู้สึกถึงแรงกระตุ้นบางอย่าง เหมือนความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย แต่ก็ยังไม่เกิดขึ้น ความตึงเครียดนั้นถาโถมเข้ามา ฉันเห็นหัวหน้าของฉันแทบล้ม แต่ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลประคองเขาไว้ และทุกคนในห้องเงียบสนิท ราวกับเวลาหยุดเคลื่อนไหว ฉันพยายามมองร่างนั้นชัดขึ้น แต่ความลึกลับยังคงอยู่ ทุกสายตาในห้องจับจ้อง และฉันรู้ว่า ในค่ำคืนนี้ ความจริงบางอย่างกำลังรอคอยที่จะถูกเปิดเผย แต่ยังไม่มีใครกล้าพูด และร่างนั้นยังคงยืนนิ่ง ไม่ก้าวเข้ามา ไม่เผยหน้า และไม่เปิดเผยเอกสารในมือ ทุกคนในห้องรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่สถานการณ์เหนือธรรมชาติ แม้แต่ผู้ที่แข็งแรงที่สุดก็เริ่มรู้สึกหัวใจเต้นแรง ลมหายใจถี่ขึ้น และฉันรู้ดี ว่าค่ำคืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเราทุกคน แต่ใครจะเป็นผู้เปิดเผย และเมื่อใด ยังคงเป็นความลึกลับที่ไม่มีใครรู้ ทุกสายตาเฝ้ารอ ทุกหัวใจเต้นแรง แต่ความจริงยังคงถูกเก็บไว้ รอให้ระเบิดในเวลาที่ไม่มีใครคาดคิด และฉันรู้ว่าค่ำคืนนี้ยังไม่จบ แม้ทุกคนจะรอคอย และรอ อย่างอดทนที่สุด ร่างนั้นยังคงยืนนิ่ง ประตูด้านหลังเปิดออกกว้างพอให้แสงสาดเข้ามาเป็นแนวตรง แต่แสงนั้นกลับไม่เผยหน้าให้เห็นชัดเจน เพียงแค่เงาของเขาหรือเธอสะท้อนลงบนพื้น ฉันเห็นมือที่ถือเอกสารแน่น แต่ใบหน้าและแววตายังคงถูกปกปิด เหมือนซ่อนอะไรบางอย่างที่ร้อนแรงและอันตราย หัวหน้าของฉันยืนนิ่ง ใบหน้าขาวซีด มือไม้สั่น ดวงตาของเขาสะท้อนความกลัว เหมือนรับรู้แล้วว่าค่ำคืนนี้จะไม่ง่ายเหมือนที่คิด ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลยังคงยืนอยู่ตรงกลางห้อง ดวงตาเรียบเฉยแต่ลึกซึ้ง เขาหยุดหายใจเล็กน้อย เหมือนกำลังประเมินสถานการณ์ และทุกคนในห้องรับรู้ถึงความสำคัญของวินาทีนั้น ฉันยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง แต่ทุกแรงสั่นสะเทือนจากความตึงเครียดในห้องทำให้ฉันมีสติ ร่างกายสั่นนิดๆแต่ใจกลับแข็งแรง เหมือนมีไฟบางอย่างจุดขึ้นในอก ไฟแห่งความกล้า ไฟแห่งความอยากทวงคืนศักดิ์ศรี และไฟแห่งความอยากรู้ความจริง ผู้คนในห้องเงียบสนิท ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูด แม้แต่เสียงจิบแก้วน้ำก็เงียบไป ความตึงเครียดเหมือนแรงโน้มถ่วงที่จับทุกคนไว้ ทุกสายตาต่างจ้องไปที่เงาร่างที่ประตู และแล้ว ร่างนั้นก้าวหนึ่งช้าๆ พื้นไม้ใต้เท้าเขาหรือเธอส่งเสียงเบาๆ แต่ดังชัดเจนในความเงียบสนิท ทุกหัวใจสะดุด ทุกลมหายใจถูกกลืนหายไป ฉันเห็นเอกสารในมือร่างนั้นสะท้อนแสงเล็กน้อย เหมือนมีบางอย่างสำคัญซ่อนอยู่ ฉันพยายามเดา แต่ความลึกลับนั้นเกินกว่าจินตนาการ หัวหน้าของฉันเริ่มถอยหลัง ร่างกายแทบล้ม สีหน้าครอบคลุมไปด้วยความหวาดกลัว ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลก้าวเข้ามาเล็กน้อย ราวกับจะปกป้องใครบางคนหรืออาจเตือนให้ระวัง แต่ก็ยังไม่เอ่ยคำใด และฉันก็ยังคงยืนตรง ราวกับรอคอยคำตอบที่จะเปลี่ยนทุกสิ่ง ร่างนั้นก้าวอีกก้าว แสงสาดเข้ามาเต็มตัว ฉันเห็นเพียงเงาใบหน้า แต่แววตาที่ส่องออกมาจากเงา กลับทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกเยือกเย็น เหมือนความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใกล้เข้ามา หัวหน้าของฉันเริ่มสะดุ้ง เขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดค้างอยู่ที่ลำคอ แรงกดดันจากห้องที่เต็มไปด้วยผู้คนทำให้เขาไม่สามารถเอ่ยคำใดออกมาได้ และในช่วงเวลาที่ทุกคนเงียบสนิทที่สุด ฉันรู้สึกถึงความสั่นสะเทือนในร่างกาย ราวกับทุกสิ่งกำลังรอคอยการระเบิด ร่างนั้นยังคงยืนนิ่ง แต่ความตึงเครียดนั้นทวีคูณ ทุกสายตาจ้องไปที่เอกสารในมือของเขาหรือเธอ ผู้คนในห้องเริ่มเคลื่อนไหวเล็กน้อย แต่ความเงียบยังคงอยู่ ราวกับทุกคนกลัวว่าจะทำลายบางสิ่งที่ยังไม่เกิด หัวใจฉันเต้นแรง แต่ฉันยังคงฝืนยืนตรง ไม่ถอย ไม่กลัว เพราะรู้ดี ว่าความจริงกำลังจะปรากฏ แต่ก็ยังไม่เกิดขึ้น และในวินาทีที่เหมือนเวลาหยุดนิ่งนั้น ทุกคนในห้องเฝ้ารอ ทุกลมหายใจหยุดชั่วขณะ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างนั้น แต่ร่างนั้นยังไม่ย่างเข้ามา ไม่เผยเอกสาร ไม่เปิดเผยหน้า ความลึกลับยังคงถูกปกปิด และความตึงเครียดยังคงครอบงำทุกสิ่ง ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนทุกชีวิตในห้องถูกผูกไว้กับความลึกลับนั้น และฉันรู้ดี ค่ำคืนนี้ยังไม่จบ ความจริงยังคงถูกเก็บไว้ รอคอยวันที่ทุกอย่างจะถูกเปิดเผย แต่ใครจะเป็นผู้เปิดเผย และเมื่อใด ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครรู้ ทุกคนในห้องเฝ้ารอ ร่างนั้นยืนหยัด เงียบสนิท และความลึกลับยังคงอยู่ เหมือนเวลาถูกแขวนค้างไว้ เพื่อรอการระเบิดครั้งใหญ่ ที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ทุกคนรู้ดี ว่ามันใกล้เข้ามาแล้ว และค่ำคืนนี้จะไม่มีใครเหมือนเดิมอีก แสงจากประตูยังคงสาดเข้ามาแรงขึ้นทีละน้อย ร่างเงานั้นยังคงยืนนิ่ง แต่ฉันเริ่มสังเกตถึงรายละเอียดบางอย่างที่เปลี่ยนไป มือที่ถือเอกสารเริ่มกระตุกเบาๆ เหมือนร่างนั้นลังเล เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักบางสิ่งอยู่ภายในใจ หัวหน้าของฉันยืนนิ่ง ดวงตาเหลือบมองไปที่ฉัน และฉันเห็นความหวาดกลัวปะปนกับความไม่เชื่อ เขารู้ดีว่าค่ำคืนนี้จะไม่จบง่าย และทุกการเคลื่อนไหวของร่างนั้นสามารถพลิกทุกอย่างได้ในเสี้ยววินาที ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลยังคงนิ่ง แต่ฉันรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ในดวงตา เหมือนเขากำลังประเมินสถานการณ์ทุกอย่าง ราวกับเตรียมพร้อมสำหรับผลลัพธ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ ฉันก้าวอีกก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นเบาๆ แต่ดังชัดเจนในความเงียบ ทุกสายตาหันมาจับจ้องฉัน เหมือนฉันเป็นจุดศูนย์กลางของค่ำคืนนี้ แม้หัวใจจะเต้นแรง ฉันก็ยังคงยืนตรง ไม่ถอย ไม่หวั่นไหว ร่างนั้นยกเอกสารสูงขึ้นเล็กน้อย ราวกับต้องการให้ทุกคนเห็นบางสิ่ง แต่ก็ยังไม่เผยให้ชัดเจน ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนทุกความจริงกำลังถูกรักษาไว้ในมือของเขาหรือเธอ หัวหน้าของฉันเริ่มเคลื่อนไหว พยายามเอ่ยคำพูด แต่เสียงของเขาเหมือนถูกดูดหายไปกับความเงียบ ความตึงเครียดในห้องเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกสายตาจ้องไปที่เอกสารในมือร่างนั้น ฉันเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆ เส้นริ้วบนกระดาษ เงาของแสงที่สะท้อน มือที่เกร็งแน่น ทุกสิ่งเหมือนกำลังสื่อสารบางอย่างโดยไม่ใช้คำพูด และฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่รุนแรงขึ้นทุกขณะ ผู้ร่วมงานบางคนเริ่มสะดุ้งเล็กน้อย บางคนก้มหน้าลง แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำ เหมือนทุกคนกลัวจะทำลายบางสิ่งที่ยังไม่เกิด หัวใจฉันเต้นแรง แต่ฉันยังคงฝืนยืนตรง พร้อมเผชิญหน้ากับความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น และแล้ว ร่างนั้นเริ่มขยับอีกครั้ง แต่ยังไม่ก้าวเข้ามาเต็มตัว เพียงแค่เงาและความเคลื่อนไหวเล็กๆ แต่ความตึงเครียดนั้นทวีคูณ เหมือนแรงโน้มถ่วงที่ดึงทุกคนให้เงยหน้าขึ้นจ้อง หัวหน้าของฉันเหงื่อไหล สีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลยังคงนิ่ง แต่สายตาของเขาบอกว่าเขารู้ดี ความจริงใกล้เข้ามาแล้ว และไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ ฉันรู้สึกถึงแรงกระตุ้นบางอย่างในอก ไฟโกรธความไม่ยอมแพ้ และความอยากทวงคืนศักดิ์ศรี รวมตัวกันจนฉันยืนตรงแม้แรงสั่นสะเทือนจากร่างนั้นจะรุนแรง ทุกสายตาในห้องยังคงจับจ้อง ทุกลมหายใจหยุดชั่วขณะ แต่ร่างนั้นยังคงยืนนิ่ง ไม่เปิดเผยหน้า ไม่เผยเอกสาร และไม่เอ่ยคำใด ความเงียบที่ยาวนานนั้น เหมือนเวลาถูกแขวนค้างไว้ ทุกหัวใจรอคอย ทุกลมหายใจลุ้นระทึก แต่ความจริงยังคงถูกเก็บไว้ รอวันที่จะระเบิดออกอย่างไม่อาจคาดคิด ฉันยืนตรง ทุกเส้นประสาทตึงเครียด และรู้ดีว่าค่ำคืนนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ใครจะเป็นผู้เปิดเผยความจริง และเมื่อใด ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครรู้ ทุกคนในห้องเฝ้ารอ ร่างนั้นยืนหยัด เงียบสนิท และความลึกลับยังคงอยู่ เหมือนเวลาหยุดเคลื่อนไหว เพื่อรอการระเบิดครั้งใหญ่ ที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ทุกคนรู้ดี ว่ามันใกล้เข้ามาแล้ว และค่ำคืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคน แต่จะเกิดเมื่อใด ยังคงเป็นความลับที่รอวันเปิดเผย แสงจากประตูสาดเข้ามาเต็มตัวร่างนั้น แต่ใบหน้ายังคงปกปิด เอกสารในมือยังคงถูกเก็บไว้อย่างลึกลับ หัวหน้าของฉันยืนนิ่ง ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลยังคงเงียบ ทุกสายตาในห้องจับจ้องไปที่ร่างนั้น และความเงียบกลายเป็นเสียงดังที่สุด ฉันสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงไฟในอกที่ไม่อาจดับ แม้ความจริงจะยังไม่ถูกเปิดเผย แต่ฉันรู้ดี ค่ำคืนนี้จะเปลี่ยนทุกชีวิตในห้องนี้ตลอดไป และร่างนั้นยังคงยืนนิ่ง ไม่ก้าวเข้ามา ไม่เผยเอกสาร ไม่เอ่ยคำใด ปล่อยให้ทุกคนรอคอย ในความตึงเครียดที่ไม่มีวันจบ ค่ำคืนนี้ ความลึกลับยังคงอยู่ และทุกหัวใจต่างรู้ว่า ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่กำลังรอเวลา เพื่อระเบิดออกในวันที่ไม่มีใครคาดคิด